ได้9 เดือน โอ้
เป็นยังไงเนาะ
แม่ปวดเตือน บ่อยๆ ปวดทวงท้องน้อย ปวดทวงปวดที่ ปวดไปทั่วร่างกายแม่ ปวดได้ปวดดี แม่ แกปวดหนาพี่แทบขาดใจ แม่เซน ปวดท้อง
จะช่วยยังไงล่ะทีนี้ ทำไม
แป๊บหนึ่ง
ตอนเล็กๆพ่อกับแม่ประคอง สอนให้เราหัดเดิน จนในที่สุดเราเดินเองได้ ลูกบางคนไม่กล้าเดินกับพ่อกับแม่ อายแม่อายพ่อ ไม่รู้จะอายอะไรหนักหนา แต่สำหรับพ่อกับแม่ ไม่เคยอาย ไม่เคยอายที่มีลูกคนนี้เลย เที่ยวบอกใครต่อใครไปทั่ว วันนี้ลูกฉันนะเนี่ยลูกมินเดี๋ยวจะบวชแล้ว อย่าลืมมาร่วมงานบวชลูกด้วยนะ ภูมิใจที่สุดเลย แล้วลูกคนนี้แหละ เคยภูมิใจบ้างไหม เคยภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกของพ่อของแม่บ้างไหม ลองทบทวนตัวเองดูดีๆสิลูก กี่ครั้งแล้วที่เราดื้อกับพ่อกับแม่ กี่ครั้งแล้วที่พ่อกับแม่บอกแล้วเราไม่ฟัง เราเถียงที่จะเอาชนะ ทำประชดประชันใส่พ่อกับแม่ใช่ไหมลูก เคยรู้สึกว่าตัวเองผิดบ้างหรือเปล่า หรือคนอย่างเราทำอะไรไม่เคยผิดเลย พ่อกับแม่ทำอะไรผิดไปหมด ถ้าพ่อทำให้ลูกเสียใจ แม่ทำให้ลูกเสียใจ แม่ขอโทษ พ่อขอโทษนะ แล้วลูกล่ะ เคยขอโทษพ่อกับแม่บ้างไหม สงสารท่านบ้างไหมลูก
สงสาร
อายไหมเกิดเป็นลูกของพ่อของแม่คนนี้
ไม่อาย
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่จัดงานให้เราสมเกียรติพอไหมลูก ยิ่งใหญ่เนาะ บางครั้งพ่อกับแม่อาจไม่สมบูรณ์แบบเหมือนพ่อแม่คนอื่นเขานะ อาจจะให้ในสิ่งที่พ่อแม่คนอื่นเขาให้ไม่ได้ ให้อภัยได้ไหมลูก
ได้ครับ
ได้เนาะ พรุ่งนี้จะบวชแล้ว อะไรที่อยู่ในใจที่เราไม่เคยพูดกับพ่อกับแม่ หนูรู้สึกอย่างไร อยากจะขอบคุณ หรืออยากจะขอโทษ อยากให้ใช้โอกาสนี้ บอกพ่อกับแม่เลยลูก หนูอยากจะบอกอะไรท่าน อยากจะขอบคุณหรืออยากจะขอโทษรู้สึกอย่างไร บอกท่านไปเลยครับ
คุณที่ทำให้มีทุกวันนี้นะครับ หลังนี้นะ
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ขอบคุณมากๆครับ ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร ในสายตาของแม่ ไม่เคยรังเกียจลูกเลยนะ พ่อกับแม่ให้อภัยลูกตลอดเลย วันนี้อยากให้ลูกทำสิ่งที่สูงค่าที่สุด ก้มลงกราบ ได้ก็กราบที่ตักของแม่เลยนะลูก กราบเลย นั่นแหละครับ กราบแม่กอดแม่ กราบคุณพ่อกอดคุณพ่อ ลุกขึ้นไปกอดคุณพ่อเลยครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกนะวันนี้ จำไว้นะลูก ไม่ว่าเราจะโตไปสักแค่ไหน ในสายตาของแม่กับพ่อ ไม่เคยมองว่าเราโตเลย เขายังคงเป็นห่วงเรา เราคือเด็กน้อยที่น่ารักของพ่อของแม่ตลอดเวลา วันนี้อยากให้ลูกเป็นเด็กน้อยที่น่ารักของแม่ของพ่ออีกสักวันได้ไหมลูก ถ้าเป็นได้ค่อยๆนอนหนุนตักของแม่เลยครับ ตักใบนี้ที่เราเคยขี้รถ เคยเยี่ยวรถใส่ โดยที่คุณแม่คุณพ่อไม่เคยรังเกียจเลย นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้หนุนตักใบนี้ ค่อยๆหลับตาพิจารณานะลูกนะ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้า ดวงจิตแม่ เอ๋ยห่วงจริง แม่ไม่ทิ้ง ไปเลยนอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟัง เธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้าถวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดู เอ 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 หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่ อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดลูกนอน ลูกเอ๋ยแม่ เฉลยคำหอนบุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฝากฟ้า คุ้มครองเจ้าถวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดู